มันต้องไปกับที่กูเลย ทำอะไรเอ็มทำอะไร
ไม่รู้ แต่ที่เขารู้รู้ กูโดนไล่อยู่ มองกู มันมาเลยอะ มึงไปเลย มีคนโดนล่อไหมมีคนโดนล่อแล้วมีคนโดนล่อแล้ว
เฮ้ย วิ่งเฮ้ยวิ่งได้ทั่วโรงเรียน วิ่งได้ทั่วโรงเรียนอย่าจับ
ไป
เฮ้ยเองวิ่งได้ทั่วโรงเรียนนะมึง เองวิ่งได้ทั่วโรงเรียน
เข้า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 นี่เอานี่